รายการ Artshows By KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ถนนราชดำเนินหน้าร้านพระนครบาร์ค่ะ และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุย และทำความรู้จักกับศิลปินจิตรกรรม ภาพ Landscape
ไม่ใช่เฉพาะวาดรูปอย่างเดียวผมคิดว่าหลายๆอย่างด้วย ตั้งใจจริงแล้วมันก็จะ ถึงจุดหมาย
คือเราตั้งใจทำในสิ่งที่ชอบมันก็จะออกมาดี
ใช่ใช่ใช่ด้วยความรัก
อย่าง อืม
มอบให้กับน้องครับบวกเป็นที่ระลึกครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวยมาก นี่ดูแลวฮิวใจเลย